สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมครับ ก็อยู่ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ โปรแกรมฟุตบอลถ้วยสโมสรยุโรป วันนี้รอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 มาลุ้นกันว่าทีมไหนจะไปผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ วันนี้เราจะไปในการแข่งขันของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะมีคู่ของคาราบักเจอกับเฟเรนวารอสและโคเปนเฮเกนเจอกับบาเซลครับ ไปอัปเดตความพร้อมคู่ของคู่แรกกันก่อนลงเตะในเวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับคาราบักทีมจากอาเซอร์ไบจานพอเตะโซนนี้เนี่ยมันก็จะเตะเร็วหน่อย เจอกับเฟเรนวารอสนะครับก็เป็นสโมสรจากลีกฮังการีนัดแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคาราบักบุกไปเอาชนะได้ถึง 3-1 นะครับเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ถือว่าเกินคาดเล็กน้อยด้วย พอคาราบักกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยทีมเนี้ยขึ้นชื่อลือชากับการเล่นในบ้านอยู่แล้วครับถ้าเจอกับทีมระดับไล่เลี่ยกันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาด นักเตะก็จะเป็นพวกนักเตะลีกอาเซอร์ไบจานบวกกับตัวบราซิลนะครับนักเตะคาราบักแล้วก็ เมื่อสุดสัปดาห์ไม่ได้มี ความจริงจังกับเกมลีกเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับให้กับ ทีมอื่นเนี่ยมาเก็บชัยชนะเหนือตัวเองได้นะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่าคาราบักเองก็ใช้สำรองให้ความสำคัญกับเกมนี้มากกว่าในเกมลีกก็ปล่อยไปก่อนนะครับเฟเรนวารอสเองมองว่าปัจจุบัน ชื่อเสียงเหลือน้อยลงไปนะครับแล้วก็ความเก่งลดลงไปเยอะแล้วก็ดูจากผลการแข่งขันวันนี้ก็ไม่มีทางเลือกครับต้องพยายามบุกเอาประตูคืนอันนั้นมันเข้าทางคาราบักแน่ๆรู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องเล่นแบบนั้นสุดท้ายเข้าทางคาราบักครับรูปเกมแบบนี้พวกเขาเล่นในบ้านทั้งทีก็จะเอาชนะย้ำชัยใส่เฟเรนวารอสไปได้ก็คงเป็นชัยชนะที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรของเจ้าบ้านวันนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในเวลาตี 2เหมือนกันก็จะเป็นโคเปนเฮเกนยักษ์ใหญ่จากลีกเดนมาร์กเจอกับบาเซลยักษ์ใหญ่จากลีกสวิตเซอร์แลนด์เกมแรกกินกันไม่ลงนะเสมอกันที่1-1ถือว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยบุกไปเยือนแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่แบบ play safe กลับมาเล่นในบ้านตัวเองแบบไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเกมล่าสุดเกมลีกมีนะครับเมื่อสุดสัปดาห์โคเปนเฮเกนก็เล่นในบ้านเสมอโอเดนเซ่ไป 1-1 วันนั้นดูความจริงจังน้อยแล้วก็มีการ rotation นักเตะบ้างบางส่วนเพื่อเตรียมความพร้อมมาวันนี้เต็มที่ขณะที่บาเซลไม่มีเกมลีกครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบาเซลเองเนี่ยเอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปสัก 5-6-7 ปีก่อนน่ากลัวกว่านี้ครับปัจจุบันไม่ได้มีความน่ากลัวในลีกตัวเองก็ไม่ใช่มหาอำนาจอีกต่อไปละส่วนโคเปนเฮเกนครับยังคงยืนระยะแล้วก็คงความสม่ำเสมอกับฟุตบอลยุโรปได้แล้วก็ถ้าได้เล่นในบ้านเนี่ยระยะหลักนี่คือขนาดทีมใหญ่ๆในแชมเปี้ยนลีกมาเยือนน่ะบางทีมยังเหนื่อยยังเอาตัวไม่รอดเลยนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับโคเปนเฮเกนนัดที่แล้วได้สิ่งที่ตัวเองต้องการคือผลเสมอไม่แพ้กลับมาเล่นในบ้านวันนี้ผมเชื่อว่าพวกเขาจะปิดจ็อบเอาชนะบาเซล แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับในบ้านยังมีความแข็งแกร่งและความน่ากลัววูบวาบอยู่เหมือนเดิมครับนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ เจอกันทุกวันทางช่องนี้นะครับกูรูฟุตบอลผมแชมป์ FM 99 คลิปลงทุกวันนะครับ วิเคราะห์จาฟุตบอลลีกยุโรปนะครับค่ำคืนอังคาร ขออภัยค่ำคืนพุธสิกลางสัปดาห์ 27 สิงหาคมปลายเดือนสิงหาเข้ามาแล้วนะครับแชมเปี้ยนลีกเพย์ออฟอ่ะสุดท้ายโค้งสุดท้าย 4 คู่นะครับ ก็ผมเลือกคู่เดิมนะ เอากลับมาทั้งเบนฟิก้ากับเฟเนบาเช่ที่กลับมาเล่นที่เบนฟิก้า นัดแรกครับก็ถือเบนฟิก้าทำได้ดีครับเสมอ 0-0 ผมเลือกเฟเนบาเช่ ในนัดที่แล้ว เพราะผมมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยเฟเนควรชนะในบ้านได้ก่อน ทีนี้ออกมาเยือนลำบากแล้วสำหรับเฟเนบาเช่นะครับแน่นอนเบนฟิก้าของ มันมีของอยู่แล้วนะครับเฟดิกอาเนสวานเจลิสพาฟรีดิสตัวนี้ก็คือจะอยู่กับเบนฟิก้าอีกกี่ปีนะครับแล้วก็เคเลมอัตตูโคกูนะครับตัวเติร์กเองเนี่ยนะครับ จะเป็นสามประสานแดนลุกของเบนฟิก้านะครับขณะที่เฟเนบาเช่เนี่ยโจเซ่มูรินโญ่ คือถ้าจะมีปาฏิหาริย์เดียวคือปาฏิหาริย์เกมรับของมูรินโญ่ บุกไปยันเสมอ น็อกได้หรือบุกไปยันเสมอแล้วน็อกด้วยจุดโทษ เลือกแบบไหนล่ะนะครับเซบาสเตียนซิมันสกี้อยู่นะครับ คู่ตัวรุกอย่างยูเซฟเอนเนสลีแล้วก็จอห์นดูรัน ก็ดูดีอ่ะคือนัดที่แล้วอ่ะผมเลือกเฟเนชนะไปก่อน แล้วถ้ามันมีผลแพ้ชนะแล้วอ่ะเกมนี้มันมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้พอมันออกเสมอเบนฟิก้าก็เลยดูดีต้องการเพียงแค่ชนะ แล้วได้เล่นในบ้านก็จะ เรียกว่าผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ผมขอเลือกมูรินโญ่ครับและเฟเนบาเช่ผมว่าเฟเนบาเช่จะบุกไปไม่แพ้เบนฟิก้าในเกมนี้ และปิดท้ายขอฟันธงว่าจะเป็นเฟเนบาเช่ที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วกันนะครับเสียดายนะวันเจลิสพาฟรีดิสของเบนฟิก้าแต่เจอจอห์นดูรันกับยูซุฟเอนเนสลีหรือว่าเซบาสเตียนซิมันสกี้ของเฟเนบาเช่มันดีทั้งนั้นฮะ รักพี่เสียดายน้องจริงๆคู่นี้แต่ขอเลือก ทีมเยือนเฟเนบาเช่ของโจเซ่มูรินโญ่จะบุกไปไม่แพ้และจะได้เข้ารอบต่อไปครับคลิปนี้ฝากไว้2คู่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ